สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้แผงไข่กระดาษมาแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะไม่รู้ว่าจะนำแผงไข่กระดาษแบบนี้เนี่ยไปทำอะไรแล้วก็ทิ้งไปนะ ขอบอกเลยว่าเสียดายแย่เลย วันนี้เรามีไอเดียในการนำแผงไข่กระดาษแบบนี้เนี่ยนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับต้นไม้ของเราเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ดาวก็จะตัดกระดาษหรือว่าจะใช้การฉีกเอาแบบดาวแบบนี้ก็ได้นะคะ ดาวฉีกรังไข่กระดาษของเราเนี่ยออกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ คุณลักษณะพิเศษของกระดาษรังไข่นะคะ ก็คือจะมีความนุ่มค่ะ ยิ่งถ้าเราเอาไปใช้ในการปลูกต้นไม้หรือแช่น้ำนะคะ ตัวนี้จะมีความอุ้มน้ำนุ่มเปื่อยยุ่ยค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเคยเอารังไข่กระดาษแบบนี้เนี่ยไปปลูกเป็นพวกหัวหอมก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารังไข่กระดาษมีความชุ่มน้ำรักษาความชื้นได้ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราฉีกรังไข่กระดาษของเราหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปให้ท่วมรังไข่กระดาษของเราเลยนะคะ วันนี้รังไข่กระดาษที่เราได้มาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งแผงค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้ตัวช่วยของดาวที่เราจะใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้เลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็สามารถที่จะนำจุลินทรีย์อื่นๆ เอามาใช้ได้ค่ะ อย่างเช่นพวก อี เอ็ม หรือว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ใช้ได้นะคะ เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณนะ ห้าสิบ ซีซีค่ะ อันนี้ก็คือกะเอาเลยนะคะ เสร็จแล้วคนๆให้เข้ากันนะก็จะวางทิ้งไว้ค่ะ
แล้วดาว
เราแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนเลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่ให้รังไข่กระดาษของเราเนี่ยชุ่มน้ำอุ้มน้ำได้เต็มที่เลยค่ะ หลังจากที่ผ่านมาหนึ่งคืนนะคะ รังไข่กระดาษของเราก็จะแบบว่าชุ่มน้ำเปื่อยยุ่ยแบบนี้เลยค่ะ ดาวก็จะเอารังไข่กระดาษของเรานะคะ บีบีออกมาค่ะ โดยแยกจากน้ำนะ น้ำที่เหลือเนี่ยเราก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนเลยนะคะ น้ำตัวนี้เนี่ยยังมีประโยชน์อยู่ค่ะ โดยดาวจะเอาน้ำที่ผ่านการแช่รังไข่นะคะ เอามาใส่รดสำหรับต้นไม้ของเราค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ดาวทำเป็นคลังปุ๋ยคลังอาหารให้กับต้นไม้ของเรานะคะ เวลารดน้ำทีเนี่ยสารอาหารก็จะตรงถึงรากแล้วก็ชุ่มอยู่นานมากๆเลยค่ะ ไปดูคลิปเก่าๆดาวได้นะ อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ แตกยอดงามมากๆค่ะส่วนตัวรังไข่กระดาษนะคะที่เหลืออยู่เนี่ยดาวก็จะนำมาใช้ค่ะ วิธีการใช้นะคะก็คือดาวจะใช้ในการผสมดินปลูกต้นไม้นะคะ ตัวรังไข่กระดาษเนี่ยมีความชื้นอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็เวลาเราปลูกต้นไม้ลงไปแล้วเนี่ยก็คือจะช่วยรักษาความชื้นให้กับต้นไม้ของเราได้ดีค่ะ วันนี้ที่จะปลูกเป็นส้มจี๊ดนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนกระถางให้กับส้มจี๊ดที่เรามีอยู่ค่ะ
คะ
เพราะกระถางเดิมมันเล็กลงแล้วนะคะ เราใช้รังไข่กระดาษของเราที่ผ่านการแช่น้ำจนชุ่มแล้วเนี่ยหนึ่งตะกร้าค่ะ แล้วก็ดินที่เป็นดินใบก้ามปูหรือว่าอาจจะเป็นดินที่เราผสมเองอะไรก็ได้นะคะ นำมาผสมกับรังไข่กระดาษของเราค่ะ ตัวนี้เนี่ยใช้แทนกับมะพร้าวสับไปได้เลยนะคะ ที่เราใช้วันนี้นะก็จะเป็นดินสองส่วนค่ะ รังไข่กระดาษหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอได้แบบนี้ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ดาวจะใช้ฐานรองก้นกระถางนะคะ เสร็จแล้วก็นำดินที่เราผสมรังไข่กระดาษแล้วเนี่ยใส่ลงไปประมาณเกือบครึ่งกระถางแบบนี้ก่อนนะคะ
เกือบ
เสร็จแล้วเราก็มาจัดการกับต้นส้มจี๊ดของเราค่ะ จะเห็นว่ารากเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ตามจริงต้องเปลี่ยนดินนานแล้วค่ะ แต่ว่าดาวก็ยังไม่ได้เปลี่ยนให้เขานะคะ กระถางเดิมมันเล็กไปแล้วค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะเอาดินจากกระถางเดิมมาเอาออกไปครึ่งหนึ่งนะคะ
ดาว
เสร็จแล้วก็วางตรงกระถางใหม่ค่ะ ทีนี้เราก็เอาดินที่เราผสมรังไข่กระดาษนะคะโปะลงไปให้เต็มเลยค่ะ
โปะ
วิธีนี้นะคะรังไข่กระดาษเนี่ยจะช่วยรักษาความชื้นในดินค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราแช่ด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะทำให้จุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในรังไข่เนี่ยจะค่อยๆปลดปล่อยออกมานะคะ ต้นไม้ของเราก็จะเจริญงอกงามได้ดีด้วยค่ะ สำหรับการใช้นะคะก็คือเราจะใช้กับต้นไม้ที่เขาชอบน้ำนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ชอบน้ำเนี่ยอาจจะรากเน่าได้นะ เพราะว่ารังไข่กระดาษของเราเนี่ยสามารถชุ่มน้ำได้ดี แล้วก็อุ้มน้ำได้ดีมากๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะนำไปใช้รองก้นหลุมในการปลูกพวกผักหรือว่าต้นไม้ต่างๆก็เหมาะมากๆเลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ดาวก็จะรดน้ำให้ชุ่มเสร็จแล้วก็วางไว้ที่ร่มลำไรก่อนประมาณเจ็ดวันนะคะ เพื่อให้ต้นไม้ของเราสามารถปรับสภาพได้ก่อนแล้วค่อยเอาไปวางให้เจอแสงแดดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีง่ายๆในการนำรังไข่กระดาษนะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าบ้านใครมีก็อย่าเพิ่งไปทิ้งนะสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ
เรา
ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ